อันนี้ก็เช่ามาแล้วเขาก็จะมีใบนโมทนาบัตรครับนี่ใบนโมธานาบัตรผมก็ได้แยกของ F4 นะแต่ละคนนะครับราคาจ่าในะครัาคาห้าร้อัาทนะครับ้องภาพาก็ใที่นุวิจุขาราดาาติจารนนะสหปันจ โมตะพะคะวะโตอะระหะโตตุนาโมตพะคะวะโตะระหโตัมมังตัมปุตตะนาโตะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมังัมพุตตะนาโมตตะพะคะวะโตอะระหะโตตัมมังัมพุตตะทุกขังทุกังทุกทาม amin amin <N -000>